สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ มีหมอกควันนะครับ รอบๆบริเวณนะครับที่หน้างานของเรานะครับ ไม่ทราบว่านะครับ เหตุผลที่หมอกควันลงแบบนี้นะครับ บ่งบอกให้ รู้ว่า จะแล้งหรือจะฝนนะครับ ก็ เดี๋ยว เราจะมาดูว่า จะฝนไหมนะครับ หรือว่าเป็นการ ลมเปลี่ยนทิศนะครับทำให้ มีหมอกควันนะครับ ลมเปลี่ยนทิศก็คือ อาจจะ แล้งนะครับ ฝนอาจจะไม่ตกต่อไปนะครับ เป็นหมอกควันลักษณะแบบนี้นะครับ ตามที่ เราเคยนี้มาก็คือ ลักษณะนะครับ เห็ดจะออกนะครับ <laughs> นี่นะครับ อากาศเริ่มจะหนาวหรือเริ่มจะเย็นนะครับ เป็น อาการที่ลมเปลี่ยนทิศนะครับ หรือ ไม่ยังไงก็ <laughs> รอติดตามชมต่อไปนะครับว่า สภาวะอากาศจะเป็นยังไงนะครับ ก็ อันนี้ก็เอามา เป็น แนวความคิดนะครับ ก็ รอชมว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเนาะ เพราะเราก็ไม่ทราบ เหมือนกันว่า อากาศแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องรอดูอีกนะครับ นี่เลยครับบรรยากาศยามเช้านะครับ มีหมอกนะครับ นี่เลยครับ หมอกควัน เมื่อเช้านี้นะครับที่ ผมไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ มองไม่เห็นเลยนะครับ มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวจะ พาท่านผู้ชม นะครับ ผมอยู่บน รถนะครับเพราะว่า <laughs> ดินแฉะมากเลยนะครับ ดินแฉะมากเดินอาจจะติดรองเท้านะครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับ ก็ อยู่บนรถนะครับถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ <laughs> เมื่อเช้า มืดหมดเลยนะครับมอง เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนเมื่อเช้าแบต โทรศัพท์หมดก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ พอเริ่มสายมาหน่อยก็เริ่มจางเลยนะครับในตอนนี้ ไม่ทราบว่าที่อื่นนะครับเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นเฉพาะ บางพื้นที่นะครับ หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ เห็ดน่าจะขึ้นนะครับอากาศแบบนี้นะครับถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเห็ดอาจจะขึ้นนะครับสังเกตดู ที่คนไปหาเห็ดหาอะไรนะครับ พอเริ่มจะหนาวนะครับเห็ดขอนนะครับเห็ดขอนที่ตามป่าตามอะไรนะครับคือเป็นเห็ดธรรมชาติมันจะขึ้นนะครับ ก็ยามอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเขาจะ อากาศเย็นๆนะครับชื้นๆนะครับเขาก็จะขึ้นนะครับ เป็นเห็ดขอนนะครับในป่านี้ก็น่าจะขึ้นเหมือนกันนะครับ รอบบริเวณนะครับ เป็นป่าที่ สมบูรณ์มากนะครับ ป่าแถวนี้นะครับ นะครับหลังจากฝนตกนะครับที่มีหมอก ขึ้นมานะครับ นี่เลยครับ ผมว่าจะไป หาดูเห็ดหน่อย นะครับ รอบบริเวณที่ จุดตรงนี้เราได้ ขุดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แต่ยัง ที่ใหม่นะครับ ที่ใหม่ที่เรา เพิ่งจะ ลงงานเมื่อวานนะครับทำการเขี่ยลิ่งนะครับ นี่ครับ ไปด้านโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่า มีเจ้าของนะครับไม่ใช่เป็นป่าสงวนนะครับ แต่เจ้าของไม่ได้ ปลูกมันปลูก อะไรให้นี่แหละคือจะเว้นไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับเจ้าของได้อนุรักษ์ไว้ก็ เลย เป็นป่ายังคงเดิมอยู่นะครับแต่ก่อนอาจจะทำนะครับ นี่เลยครับ คอยติดตามชมนะครับว่า อากาศ สภาพอากาศ ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับว่าฝนจะตกหรือฝนจะแรงนะครับเพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยจะมีนะครับที่หมอกควันลงช่วงเช้านะครับ ลงช่วงเช้ามาดูกันว่า วันนี้พรุ่งนี้นะครับฝนจะมาอีกหรือเปล่านะครับก็ นะครับคอยดูนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง นะครับ ถ้าฝนตกมาก็ดีนะครับ ถ้าไม่แล้ง ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงก็ คงจะยากนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ ติดตามชมต่อไปนะครับ สภาพอากาศวันนี้นะครับ แต่เช้า นี่เลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมผลงานนะครับ วันนี้ก็จะมาเคลียร์ลิงต่อนะครับ ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ